มันก็ ชูมืออย่างเงี้ยมันก็เขียนให้นะแมวหวยล่างตัวนี้เด้อ
ทำไมกันมาทำไม
หึ
จะให้ทั้งสามตัวบนสองตัวล่าง
หึให้ก่อนสองตัว เด้อ ไปแล้ว เล่ามาสักครู่ว่า คนที่เราไปขอมาสักครู่น่ะเขามาหาแม่แบบไหน
มันขับรถมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าบ้าน มันเป็นมอเตอร์ไซค์ สีออกแดงๆ
ครับ
ทีนี้มาถึงบอกน้าแมวขอตังค์ซื้อเหล้ามั่ง
อืม
มันจอดเสร็จมันก็เดินไปคลองน้ำนู่น เดินไปคลองน้ำแล้วก็มานี่แล้วบอกว่า มันก็เข้ามาเนี่ยน้าแมวเนตรไปไหน
อืม
ก็บอกมันว่าเนตรอยู่นาอยู่โน่นเนี่ยมึงไปดูเถอะ
อืม
พอสักแป๊บหนึ่ง สักแป๊บมันก็ ผมจะไปแล้วเด้อน้าแมว ไปบ้านจะไปยิงกระต่ายกับพ่อมันน่ะ ไอ้ขวัญน่ะ
ครับ
ก็หิว มันก็ ชูมืออย่างเงี้ยมันก็เขียนให้นะแมวหวยล่างตัวนี้เด้อ
อืม
แล้วมันก็ไปมันก็ขับรถสีแดงไป
อืม
แต่ฉันว่าจะไม่เล่าให้ใครฟังตอนแรกอ่ะฉันว่าจะเปิดวันที่25ทีเดียว
มาทีเดียวเลย
ก็เด็กน้อย ก็เหมือนเราเลี้ยงวันนี้ใช่ไหมล่ะ ที่เขาไม่ให้เลขล่างไม่ได้ให้เลย
ไม่ได้ให้เลย
นี่ของมัน
โอ
ตัวเดียวเนี่ย
้ ก็มาเข้าตั้งแต่เมื่อคืนว่าอยากขอเหล้ากินอืม
ของมันชน ขอเหล้ากิน มันมาขอเลยมันขับรถมา คันที่มันชนคอหักเนี่ย
ครับ
ที่คอหมุนเนี่ย มันก็บอกน้องแมวขอเหล้า ขวดนึง มาขอตังค์นั่นแหละจะไปซื้อเหล้า 40 เนี่ยฉันก็บอกมันถามลุงเดชไปไหนก็บอกว่าอยู่หลังบ้านมันก็เดินไปหลังบ้าน
อืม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 
เดินมันก็เดินย้อนมา ถามมึงจะไปไหนเป็นมันก็บอกจะกลับแล้ว
อันนี้ไม่ใช่ฝันใช่ไหม
ฝัน
ฝันใช่ไหม
จ้ะ ฝันก็ว่าจะกลับ
อืม
ไปบ้านจะไปยิงกระต่ายฝันนะ โอ้มันก็ขับรถไปบอกแค่นี้
นั่น เป็นที่มาที่เราไปขอจากที่
จ้ะ ที่
น้องปิงที่เสียชีวิตเลย
จ้ะ
อ่ะครับตามกันต่อครับว่าน้องจะให้ตัวไหนนะครับเนอะ
ที่มันตาย นี่ไม่ใช่เห็นว่าเราลงไอ้นี่โกหกอีก
อืม อืม
นี่จริงๆหลาน
จริงๆจริงๆครับหลานจริงๆตอนนี้ก็อายุประมาณสัก30ได้เนาะ
ฉันหลานจริงๆ อายุ มันอายุ 17 ย่าง18
ตายตอน17 ประมาณนั้นอ่ะครับไปตามกันต่อ ลงโดนทีบอย่างแรง
น้าจะมาทำไมกันมาทำไม
หึ
น้าจะมาทำไมเอาคืนไปหาแล้ว โอ้ย
เดี๋ยวผมเตรียมพิธีก่อนนะครับเดี๋ยวเพิ่ง <laughs> เดี๋ยวจะได้เอาเหล้ามาให้เลยครับเดี๋ยว
น้
อยู่ตรงนี้ตั้ง3 คน
เดี๋ยวไปเอาเสื้อให้ก่อนแป๊บนึง
ขอเล่า
ตรงนี้เลยพ่อ
เนี่ย
ตรงนี้ไหม
ไม่รู้แล้ว
เนี่ย
พ่อก็ไม่รู้เอา
นี
นี่นะแก
่
นี่เลยเอาชี้แล้วตรงนี้แหละ
ที่อยู่ตรงนี้
ผมอยู่นี่ชนเปี้ยงคอหมุนไปหมุนมา
อ๋อนี่
คอหมุนเลย นี่
แต่ไปเอาเสื้อกัน
คนแก่มาช้อนไปก็เอาผมไปไม่ได้
ไปได้ไม่ไปนะเขาเรา
โอ้ โอ้ทำไม่ถูก
ถ้าไม่ถูกทำไมไม่บอกแนะนำเขาให้ถูกจะได้ไป
นี่
โอ้ไปไม่ได้
หลักเห็นไหมสองหลักนะ
นี่รัก สองหลักร่ม
ไอ้ที่รักล่มนี่ เสียปิงนี่คนจนล่มเนี่ย
ชื่ออะไรเนาะมาก่อนเขานี่
แต่ปิงไม่ใช่นี่
หิ วเหล้าไหมครับ
แล้วแม่มาทำไมนะสง
หิวเหล้าไหมครับนี่
หวัดดีแม่ล่ะ
ครับสวัสดี
แม่
แม่อยู่บ้านเนี่ย
แดงอ่ะ แม่แดง
ตามมาไม่แดง
โอ้ แม่แดงพ่อเหรอพ่อ
อยู่บ้าน
ลุ งกับป้ามาทำไม
ได้ยินข่าวว่าไปบอก
ขอบุหรี่
ได้ยินข่าวว่าไปบอกเลขแม่แมวนี่
ไปผมไปหามานะแมว
ไปบอกแล้วขอเหล้า
หาป้าก็หาลุง
ได้ยินว่าไปขอเหล้าเขา แล้วก็ให้เลขเขาไปแม่นบอก
ก็ลุงบอกเขาว่า เขาขอไปเชิญตัวไปหิวก็ไม่ได้กิน
เดี๋ยวมีเหล้ามาให้อยู่นะครับ เดี๋ยวรอกินเหล้าด้วยครับเด้อ
บอกให้น้าเปิดวันที่25หวยมันจะถอนโจร มันจะไป
นี่เอาบุหรี่ก่อนนี่
ดูบุหรี่ก่อนก็ได้ ชื่ออะไรนะ
ปิงครับ
ปิงชื่อปิง
ครับ
น้องปิงบอกอายุเท่าไหร่แล้วเนาะนี่
ครับ อายุ17
อายุ17
17ย่าง18แล้วครับ
17เป็นวัยรุ่นอยู่เลยเนาะ
วัยรุ่นเลย
เป็นอะไรถึงมาเสียชีวิตตรงนี้
บอก
ผมไม่ปิดใครแล้วครับ พ่อไม่ให้ พ่อ
หมอไม่ให้ดู โอ้หมอห่วงนี่
เพิ่งหัด
นั่งก่อนไหมนั่งเสื่อก่อนไหมครับ เดี๋ยวไปเอาเสื่อมาปูให้นั่ง
ไม่ต้องนั่งหรอวะ
ตั้ง3-4 คนเนี่ย
ช่างเขา ให้รวมกันเลย
อยากกินอะไรมั่งผมมีน้ำแดง ก็เหล้าขาวมาให้
อยากกินผัดหนูก็ผัดกระต่าย
อยากกินผัดหนูกับผัดกระต่ายพ่อเขาขากระต่าย
เนี่ย ใช่
จะเอาตัวไหนแล้ว ได้ใส่ตัวนี้ มีแต่เรา
ตอนนี้เรายืนอยู่โค้งเขาเรียกโค้งอะไรนะเพราะ
โค้งอะไร
โค้งปูนนะเนาะโค้งแท่งปูน
ดูดิ โค้งแรงปูน
ก่อนจะเข้าบ้านสองคอน เคยมี ประสบการณ์ก็คือ คนมาเสียชีวิตตรงนี้หลายศพใช่ไหมโค้งอันตรายว่างั้นนะ
อันตราย
โค้งอันตรายแล้วล่าสุดก็คือน้องปิง
เคยเรา
น้องปิงนี่
เขามาที่หลังร่องปิงอีก
น้องปิงนี่ก็คือ ไปบอก
หลาน
หลาน
หลานในไส้เลย
หลานในไส้
หลาน หลานแม่หมอเลย
หลานไม่ขอ
ไปบอกนะครับเมื่อคืนใช่ไหมแม่
ไปขอเหล้ากิน
ไปขอเหล้ากิน
ไปให้เลขล่าง
ให้ละ
แต่บอกว่า
อืม
เดี๋ยวผมจะมาเปิดวันที่25
อืม
ไอ้พวกนี้มันบอกไม่ให้รีบเปิด
อืม
เดี๋ยวมันจะพลาดหวยมันสัญจร มานั่งดูกัน แต่มันอยู่กัน3 คน ถ้ามึงไม่ให้กูกินเหล้าด้วย ถ้ามึงเลี้ยงไม่ดีกูไม่ให้กูจะให้มันเคลื่อน
อืม
แล้ว
นะสงนะ ลุงส่งไปไหนกันทุกวันเลยผมเห็นผมนั่งดูทีฝนตกผมก็นั่งดูอยู่ตรงนี้
ไปช่วยแสดงไป
โอ้
สัญจรเนาะ
เราก็หวยสัญจรเหมือนกันใช่ไหม เอาอย่างงี้น้องปิง
ครับ
มานี่พี่เด้อ นี่พี่เป็นยูทูบเบอร์นะครับเด้อมาถ่ายน้องลง
ครับ ครับสวัสดีครับ
นะมาถ่ายน้องลงช่อง YouTube ถ้าน้องบอกแล้ว บอกพี่อีกทีเด้อวันนี้พี่เอาเหล้ามาเลี้ยง
ผมเป็นผีผมจะบอกไงเนาะ
ก็ไหนว่าไปบอกแม่แล้ว สองตัวนั่นน่ะ
ไม่บอก ก็ไอ้พวกนี้มันบอกว่าให้ไปรวมมันจะไปพร้อมกัน บอกให้เปิดวันที่25
มันนี่มาถึงแล้วขอสักสองตัวนี่นะ
ใช่สองตัวล่างนี่แหละจะได้ไปซื้อ
สองตัวล่างนี่เอง
ลอตเตอรี่
ครับ
เอา2 ตัว
จ้าสองตัวล่าง
สองตัวล่างเลย
จะกินเหล้าก่อนไหมหรือว่าจะบอกเลย
เอาถอนก่อนก็ได้
เด่งรัดจัง ถอนก่อนไหม มีการถอนด้วย ยังเป็นหนุ่มๆกันเลยได้เนาะ
ก็เมื่อไม่มีลูกมีเมียแล้วก็
อยาก
นี่
17 ปี
กิน กระต่ายผัดกับแกงหนู
จับแก้ม
อยู่ แก้
เดี๋ยวจะให้แม่ทำไปให้
เหล้าไม่เท่าไร เหล้าไม่เท่าไร
เราไปเท่าไหร่
อยากกิน แกงกระต่าย
เดี๋ยวจะให้แม่ทำไปให้
กับแกงหนู
เดี๋ยวบอกส่งมาส่งไปหาอยู่ บอกเอ้ยมึงเอาไป
เต้ากลางวันกินไม่ได้หรอกต้องกลางคืนต้องเย็น
ให้ปิงกินเบิ้ง
อืม
ๆถ้า ไอ้3 คนเนี่ยมันบอกว่าถ้าเอาแกงหนูกับแกงกระต่ายมาให้มันจะบอก3 ตัวผมจะบอกเลขล่าง
อืม
งวดนี้
งั้นเราก็รอตอนเย็นนิดหนึ่ง
โอ้จนเย็นเอาอะไรมาให้เหรอ
อืม
เออแกงกระต่ายด้วยเนาะ
อืม
มันหาไม่ได้ดิเด้แม่
เออกระต่ายเนาะ
น้อง ตายตอนอายุ17ตายมากี่ปีแล้วครับนี่
นู้นมันต้อง ถ้าจะทำให้มันได้ก็ต้องวันพระ
หลายปีแล้ว
โอ้ตายมาตั้งแต่ร่างอายุ40 แล้วเนาะ
วันอะไรนู้น ก็ต้องมาเนี่ย
ตายมา20 กว่าปีแล้วนี่
ก็ลูกหมอแดงคนในบ้าน
ถ้าจะนั่นก็ ต้องมาวางไว้มันตรงนี้แถวนี้
พี่น้องกันนี่แหละโอ้คนไร
ไม่ใช่ตอนนี้อายุ40แล้วบ่
ดูสิ มันมาเอาอะไรมาเรียก
อืม
โอ้ตายกูมา บริจาคเยอะเลยปิงเอ้ย เอายุงเลี้ยงยุงไว้มากเด้อ
สวัสดีครับลุงยิน
วัดดี
นั่น ญาติพี่น้อง
ไอ้
สวัสดี คนนี้ไม่รู้จักหรอกครับคนที่ไหนครับ
สวัสดีครับ
ครับ ไหนต้นเนี้ยต้นมรทนต้นนี้ที่เป้งเดียวหมุนไปหาผม้
โอ
ทำไมไม่ให้เขาจับลุกขึ้นล่ะ ไปชนล่มของเขาแล้ว
เสาเขตไม่ใช่เสา
ต้นนี้ นี่
คนนี้ คู่กัน
อืม
มีสองต้น ผมชนทีเดียว คอตั้งเลยหมุนเห็นไหมนะหมุนได้หมดเลย
อืม
ขาที่เลย
ไปไหนมาที่มาชนเสาลายเนี่ยเขาไม่จับก็บุญเลยนี่นะ
หนีเขาครับ
หนีเขา
อืม
จริง
จริง
หนีเขาครับตำรวจมันตาม ยังไม่ได้เลยเขากำลังจะออกมาให้
โค้ง
นี่ครับ จริงไหมล่ะ
ๆอืม
เห็นไหมล่ะ
อยากกินแกงกระต่าย
ยังจริงเด้นี่
ถ้าได้กินเอ้า ถ้าได้ผัดกะเพราหมูก็ได้จะให้ทั้งสามตัวบนสองตัวล่าง
เอาหมูกะเพราหมู
ให้ก่อนสองตัว
ให้ก่อน
ถ้าออกสองตัวนี้ค่อยเอา
เอามาวางไว้ให้ตรงนี้เด้อ
อืม
ครับ
ไม่มาทำไม่อะไรเด้อ
ครับขนมหวาน
คือมาบอกแล้วจุดธูปบอกแค่ตรงนี้เอง
ลุง
ขนมหวาน
บอกให้พ่อแกง
เออ
กระต่ายกับแกงหนูให้ผมกินหน่อยนะ
เออได้
บอกแม่ก็ได้ ผมที่ไม่อยากให้เลย
เดี๋ยว
ไอ้ที่เขาไปนู้นทำไมไม่ไปอยู่กับวัดเวลาเขามาชวนไปมาซ่อนไปทำไม
ไปไม่ได้
พรุ่งนี้
ไม่ไป
เขาซ้อนไม่ถูก
อืม
มาอยู่ลบอยู่เขาทำไมเรา
วันพุธ พรุ่งนี้วันพุธให้เขามาวางไว้ให้แถวนี้ก็ได้
ครับ
แกงหนูแกงกระต่าย
ครับ
โอ้หายากเด้อแกงตาย
กระต่ายแต่ยากแต่หนูอ่ะหนูก็ยากคือกันเลยแต่
พ่อมันชอบไปหากระต่ายเนาะ
ไม่ค่อยยาก แต่พ่อเขาไปหาอย่างเก่งถ้ามีชีวิตอยู่
ผม
คู่แฝด
ให้หางเดียวนะครับ
ครับแม่
แต่ ผมกลัว
ตกลงกินเหล้าไหมครับนี่
กลางวันผมไม่กินครับกินตอนเย็น
อ๋อ กินตอนเย็นโอเค
ครับกลางวันมันตอนเย็นมาหาผมดิครับไอ้พวกนี้มันบอกว่า ถ้าได้กินพร้อมกันมันจะให้สามตัวครับ
อ
ผืมให้สองตัวล่างไอ้พวกนี้มันเล่นหวยกันเก่ง
ม งั้นรอตอนเย็นบ่
ตอนเย็นมัน
แล้วท่าน
นี่มันตามันฟางมันไม่เห็นครับแล้วยังจะ
ฝนก็ติดอยู่
อืม
ขอเขายังไงครับ ตอนเย็นให้เลยครับซื้อเลย
มันไม่มี สถานที่ดีๆไม่ดีไป
โอ
อืม
จอด
หวย้ลาวนี่ที่ให้สองตัวล่างๆ
หวยลาวยังไงล่ะลุง
ไม่
ผมไม่รู้จัก
ไม่
แต่มันยังไม่ทันรู้เรื่องหรอกเนาะ
ครับยัง
ผมจะให้หัวใหญ่ไอ้นั่นบอก
อันนี้เอามาแล้ววางไว้นี่ได้ไหมนี่
อะไรครับ
กวยเกยนี่
ได้ครับ
เอาวางไว้เลย
ว
เนี่ยวางไว้ต้นไม้นะ
างไว้ทำไมครับ
ก็วางไว้ให้เขาเลย
นั่น
ครับ
เอาจานกราฟเลย
ครับ
เอาตอนเย็น
ลุงซื้อขนมหวานให้ผมสักถุงเลย
ได้เดี๋ยวจะบอกแม่ซื้อมาให้
เดี๋ยวให้แม่แรงซื้อมาให้
ตกลง
ต้นไม้นู้นก็ได้ยินต้นตะโขต้นอะไร
ซื้อผัวเนี่ย
เอาวางไว้เอาวางตั้งไว้ ตั้งเรียงไว้เลยเออนั่นแหละ
ผมจะให้ตัวเดียว ผมจะให้เลขล่างเลย
เขียนใส่มือได้เลย
โอ้
ใส่มือผมเลยก็ได้
เขียนใส่มือไม่ได้หรอก
ผมเรียนนะ
เรียนด้วย
ไม่ใช่ไม่ได้เรียน
ใส่มือไม่ได้
เนี่ย
มันไปเลยเพื่อนต้องใช้กระดาษ
กระดาษ
ตู้จานได้ไหมครับ
โอ้
มาเถอะไอ้หลาน
ก็ กำลังจะเตรียมของมาให้นี่แหละครับรีบ
หน้ามึนเนาะหน้ามึน
โอ้ก็ปู่ย่าตายายก็หน้ามึนเนี่ยแต่หลานยังหน้ามึนเนาะ
มาแล้ว
นี่หลานไม่มึนก็ปู่ย่าตายายมันนี่
เลขล่างนะ
ครับผม
แต่เขาบอกว่าไม่ให้เปิด
เอาเปิดเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้
ไม่ได้เปิดเขียนให้ผมครับ
ตัวเดียวเดิน ตัวเดียวกันเลย
ไหนหันมานี่
45
อะไรมันเลขอะไร
ลุงซื้อนะลุง
45ตัวเดียวกันเลย
ลุง
เออ
ลุงซื้อเด้ออย่าเพิ่งเปิดนะ
ครับ
เดี๋ยว มาไม่ลุง
ไม่ให้เปิดใช่ไหม
ยังไม่เปิดที่25เปิด
เดี๋ยวค่อยวันที่25ค่อยเปิดเดี๋ยวรู้อย่างนี้ก่อนจะได้หันมาอีกรอบนึง เดี๋ยวจะส่งให้แม่ดูอุ้มตะวันทำไมมอง เลขไม่เห็นเลย
ไปบอกแม่แดง
ลวงตัวหนึ่งเดี๋ยวนี้
หืม
ลวงมันหายไปก็มีบุบวับบุบวับ
นั่น
มันแข็ง
ไหนน้องปิง น้องปิงขอพี่ดูหน่อย เดี๋ยวย้ำอีกทีวันที่
ถ้าผมไปบอกวันที่25ถ้าซื้อตัวละหมื่นก็ซื้อนะ
ครับ
ผมไม่เคยให้ ลุงเดชกับป้าแมวนะ ป้าแมวใจดีป้าแมวให้ตังค์ผมเรื่อย ไปขอที่บ้านก็ให้ขออะไรก็ให้กิน ลุงเนี่ยไม่เคยให้เลย
นั่น
ก็เคยขอลุงทีไหมล่ะ
ไม่เคย
แกเคยให้ไหมลุงเย็น
ไม่เคยขอ
ก็ไม่เคยขอ
เนี่ย
จะไปให้ใครยังไงเรา
ผมให้ตัวเดียวเลขล่างนะบนให้ไม่เป็น
เลขล่างเลยครับ
หานะวัน
เดี๋ยว
มันจะลวงกันมันจะให้บอกวันจะให้3ตัวเนี่ย
เดี๋ยวนี่อะไรแกงกระต่าย
แกงกระต่ายครับก็ผัดหนูก็ได้
ผัดหมู
ถ้าไม่
ผัดหนู
หมูก็ได้
ผัดกะเพราหมูใช่ไหม
หนู
เอามาตั้งไว้ตรงนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวบอกให้แม่เอามาให้เด้อ
ครับขนมหวาน
แล้วขนมหวานแล้วน้ำเปล่า
ครับหนูไม่ได้เห็นผมไม่ได้เห็นไปบ้านผมก็อยู่กันอย่างเงี้ยนั่งตากฝนตากแดดยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด ถ้าเขาเรียกไปก็ไปกินกันแล้วก็ต้องกลับมาอยู่นี่โอ้ย
ทำไมไม่ตะโกนเรียกเขาเวลาเขาชักมากูหิวข้าวเราว่ะ
โอ้ยผมทีเดียวคอหักหมุนแต้เลย
จริงๆนะ
ก็จริงกันแหละ
ไปเลย
คาที่อยู่นี่ดิ
คาที่เลยเสาต้นนี้นะเนี่ยดูเลือดสิเลือดยังติดอยู่เลยนะ
โอ้ยเสานั้นผมไม่เชื่อแล้วกันนะว่ากี่ว่า
เสานี่ใช่
นี่อันนี้เก่า
เสาเนี่ยใช่เลยนี่
อันนั้นเก่ากันตรงนั้น
ต้นเนี้ยคอหักเลือดเลย อ้าวลุงเนตร
นะ
ป้าแมวเขาเป็นคนทรงอ่ะ ผมไม่เห็นรู้
ไม่รู้อะไร
ย้ายป้าแมวไปไหนบ่อยนักล่ะเดี๋ยวเขาเอาออกแล้ว
เสาหัก
ถึงโค้งนี่แหละ
นี่ครับ
เนี่ย
แล้วเขาผมเห็นแล้วก็เอาป้าแมวไป
อ้าว
ก็ไป
แล้ว
แล้วทำไม
ส่งโรงพยาบาลก็โค้งนี่แหละหายไป
ที่
หมดลมตรงนี้เลย
ครับ
แล้วไปฟื้นอยู่โรงพยาบาล
เนี่ยป้าแมวตายตรงนี้เนี่ยผมช่วยกันครับ นี่ครับมาถึงตรงนี้ครับป้าแมวขาดใจ เรื่องจริงนะครับผมช่วยไว้ครับ
ครับ
โอ้เขาทำงานเรานาย
อ๋อ ตกใจ
ต้นนี้นะครับเนี่ยต้นนี้ครับ
เสียงใครร้อง ตัวนี้เลย
มาถ้าถูก เดี๋ยวว่าจะให้ผมจะให้ไปเรื่อยๆมาถางแล้วก็ตั้งศาลให้ผมหน่อยดิลง
ได้
วันที่25เดี๋ยวมั่นใจตัวนี้ไหม
ขอให้ได้นะ
วันที่ 25
น้องปิง
ถ้าไม่ถูกหวยจะเอาเงินไหนเอาแรงไหนมาถางแล้วมีดไม่คมแล้ว
ผมก็ให้ตัวเดียวเนี่ยครับ
เนาะ
ได้ตั้งถึงในมันได้
ได้อยู่นี่
ทางไหน
ใช่ไหมล่ะ
ได้ ก็เลาะตีนศาลนี่แหละก็เลาะตีที่เขาที่เข้าไปฝังให้ที่เขาก็ยากไหมล่ะ
ถ้าไม่ถูกก็เนี่ย
นี่ตรงแถวนี้แล้ว
เราก็มาฝังอย่างนี้
ตัวเนี้ยลดตะแต้มก็ได้ลดมันก็จะเป็น
แต่ต้องปั๊บที่ดีใช่ไหมล่ะ
โอ้
44
เนี่ย
ยเรา
ครับ
แต่
ถ้า
ระดับ
ผมให้ตัวนี้
เขาจะเขา
เขาอะ
นะครับ
ดินมาเท
ให้ตัวนี้
ลุง
สักหน่อยใช่ไหมล่ะ
เลยเด้อครับเด้อ
ตัวเนี้ยตัวเดียวเนี่ยครับ
ถึงไม่เทก็ได้นี่
ครับ
นี่พูดไปได้เนาะ
ล่าง
ระดับมัน
ได้ละ
เราก็วัดระดับมันที่มันเนี่ยเสาสูงเสาต่ำนี่นะเราต้องทำได้
ตัวนี้แหละครับ เดี๋ยวถ้า เพิกเบื้องบนเขาเปลี่ยนหวยใหม่เดี๋ยวผมจะมาบอกครับ เลขล่างตัวเดียวครับ
รีบไปบอกเร็วๆเด้อเดี๋ยวไม่ใช่ซื้อก่อน
วันที่ 25ครับ วันที่25หวยออกวันที่เท่าไหร่ครับ
ที่หนึ่ง
หนึ่ง
ที่หนึ่ง
ถ้าถูกเอาแกงหนูกับแกงกระต่ายไหมผมกินด้วยนะ แกงหนูกับแกงกระต่าย
เดี๋ยวพ่อเอามาให้ก่อน
ครับ
พ่อเนี่ยจะเอามาให้ก่อนนี่
ครับ
ก่อนวันที่25นี่
ครับ มายังไงดีเขาไอ้สองคนมานั่งมองนะดีไม่ทำป้าแมวนะ
มันชื่ออะไรไอ้สองคนนั่นน่ะบอกสิ
ไอ้คนนั้นน่ะ
ครับ
ไอ้คนนั้นชื่อไอ้จอน
ไอ้จอนมาจากไหน
ครับ มันมาจากทางไหนอะทางนู้นคนหนึ่ง แล้วไอ้คนนี้ก็มอไซค์
บ้านไหน
บ้านไหนก็ไม่รู้มันมาจากทางไกล มันก็มาชนโค้งเดียวกันเลย ต้นเดียวกันอีก
ต้นเดียวกันอีก
ครับเนี่ยครับ ต้น
ต้องถามดีๆถึงจะเห็น
นี้สามคนแล้วนะสี่คน
สามศพ ทั้งไอ้น้องปิงนี่นะ
ครับ ผมคนแรกเลยครับ
โอ้คนแรกเลย
เอ็นเลย
โอ้
สาวเอ็นแล้วก็ล้มเนี่ย
เม่น
นี่นะ
ลมไม่มีคนยก
เลือดเห็นเลือดติดตาเตไหมครับ
เราต้องไปถามแม่ไอ้แดงดิว่ามันเลือดมันหายยัง
ไปผมจะไปแล้วครับ ข
ล่มไหมล่มไหม
อแกงนะขอแกง ขอแกงหนูกับแกงกระต่ายผมชอบไปยิงกระต่ายกับพ่อ
ทำไมให้หูพ่อตึงเงดเดี๋ยวนี้
โอ้พ่อแก่แล้วนะผมไปดูผมเลยครับแล้วก็กลับมานี่
เห็น ส่งไปเอง
แม่คนนั้นผมก็เห็นไอ้คนที่ตายอ่ะไอ้อะไร พี่งอนน่ะ
โอ้พี่งอน
ไอ้พี่งอนเมาเขาเอาไปไว้ทางไหน
ตรงไหน
ครับ
เดี๋ยวนี้ทำงานไหนไอ้งอน
ไม่ได้ผ้าเปิดเลยเดี๋ยวผม จะไปบ้านนะลุงเนตร
ครับ
เดี๋ยวผมจะไปบ้าน
ไปบ้านลุงเนตรวันนี้
ครับ
ไปรู้จักระเบี้ยวไหม
โอ้ แล้วพวกผมก็เขาบอกให้ไปช่วยกัน พวกผมก็นั่ง
นะ
นั่นกันไปครับ ทุ่มไปเลย
เนี่ย
ครับ
จะได้ซ้ำ ลุงจะซื้อ20 บาทพุ่นละ
โอ้ นะผมจะไปนั่งนอนเล่น ลุงมามืดมืดดิ
โอ้ยไม่มาแล้วมาแล้ว
อืม
โอ้ลุงมามืดมืด
เดี๋ยวถ้าวันพระเดี๋ยวจะให้เขาเอาน้ำมาให้
ครับ บอกแม่แดงด้วย
พอรู้แล้วเพราะวันที่25ถึงจะไปเนาะ
เขาจะไปไหนครับ
เอาไหนจะไปไหน
ทำมัน มันติดหมดแล้ว
โอ้จริงเลย
เยอะ
จริงๆเลยครับรถมือเดียวมันก็ขับเลยปั้นตลอด
จะหงายไหมเนี่ยจะหงายไหมเนี่ย
ลูกเหย่า หงายเลย
ครับ
ให้มาวันไหนนัดวันดู ได้เดินมาผมไม่มีรถแต่ลูกลุงไม่มีรถลุงก็จะเดินมา
วันที่25ผมจะไปบ้านลุงเนตรนะ ถ้าบอกว่าซื้อตัวนี้ซื้อเลย
เพื่อนเจ้ามาอยู่ด้วยก็ได้นะ
โอ้ผมไม่รักใครแล้วครับ ผมอยากชอบยิงปลาหาปลา
เที่ยว
ไม่ชอบ
คนที่มันไปอยู่
ผู้หญิงไม่ผมไม่อยากชอบใคร
ไม่ใช่
ไปครับ ไปจะไปนั่งอยู่ตรงนู้น
ลุงกัดมาอยู่เนี่ยเหรอ
ไปแล้ว ไม่ทันจะเตรียมพิธีเลย
ไม่ถ้าไม่มีร่างยันอยู่นะ หงายท้องเลย
อืม
บ้ามือ
นี่พบ จะปกติถ้าจะงวยมาครับงวย
ก็ค่อยๆ
อืม
อันนั้นโง่ตุ้มเลย
งวยหมดแหละ
โอ้โหขนลุกขนชัน
โอ้ย
ไป
หมด
ไปไปไป
อันนั้นไม่รู้
ค่อยเอาวันพระด้วย
แล้วอ๋อนี่
อยากกินอะไรเดี๋ยว ลุงเนตรเอา อะไรนะ
ตัวไหน
ขั้วหนู ขั้วกระต่ายนะครับมา
กระต่าย
ก็ตาย
ให้เด้อ
ให้ตัวไหนตัวเดียวนะ
ให้ 45
ไม่รู้หรอก
นุ้ย
โอ้โห
45 45ไป
บอกเมื่อคืน